ช่วง Better to Know.
ในผู้ป่วยเบาหวานนะคะเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลเนี่ยก็จะมีภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรังนะคะถ้าแบบเฉียบพลันมันก็จะแบ่งเป็นของทั้งน้ำตาลต่ำแล้วก็น้ำตาลสูงส่วนแบบเรื้อรังเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันทั่วไปนะคะคนไข้ก็อาจจะมีเกี่ยวกับตาบอดได้นะคะมีไตวายนะคะมีปลายมือปลายเท้าชาหรือว่าเป็นแผลที่เท้าแล้วก็ไม่หายภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยการวินิจฉัยจริงๆเราใช้สามข้อนะคะอันแรกก็คือตรวจน้ำตาลพบว่ามีน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะจากการเจาะเลือดกับอันที่สองก็คือคนไข้มีอาการของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอันที่สามคือเมื่อให้การแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยการให้กลูโคสแล้วเนี่ย อาการดีขึ้นถ้าครบสามข้อนี้ก็วินิจฉัยได้ว่าเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำสาเหตุจริงๆของน้ำตาลในเลือดต่ำที่เจอบ่อยมากๆนะคะเจอแทบทุกวันเลยก็คือคนไข้เบาหวานที่ได้รับการรักษาด้วยยาลดน้ำตาลหรือได้รับการฉีดอินซูลินนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดน้ำเลือดน้ำตาลในเลือดต่ำได้บ่อยมากนะคะ สาเหตุถัดไปก็จะเป็นพวกโรคตับโรคไตนะคะหรือว่าคนไข้ที่แบบกินแต่เหล้าไม่กินอาหารเลยนะคะหรือว่าคนไข้ที่เป็นเนื้องอกของตับอ่อนพวกนี้จะผลิตอินซูลินออกมาปริมาณมากนะทำให้เกิดน้ำตาลเนี่ยมันไหลเข้าเซลล์มากนะคะก็เกิดน้ำตาลในเลือดต่ำได้ ส่วนน้ำตาลในเลือดสูงถ้านิยามก็คงบอกว่าเจาะเลือดแล้วพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าสองร้อยมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะแต่ระดับนี้โดยส่วนใหญ่ไม่เกิดอาการคนไข้ไม่มีอาการอะไรคนไข้มักจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมากกว่า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะส่วนสาเหตุน้ำตาลในเลือดสูงหลักๆก็คงเป็นจากตัวภาวะเบาหวานเองที่ไม่ได้รับการควบคุมนะคะหรือเกิดจากการได้ยาบางชนิดนะที่เจอบ่อยๆก็เป็นกลุ่มพวกคอร์ติโคสเตียรอยด์นะคะหรือว่ายาลดความดันในบางกลุ่มนะคะหรือว่าเกิดจากภาวะ stress ของร่างกาย stress นี่หมายถึงว่าอย่างเช่นการติดเชื้อในกระแสเลือดพวกนี้ถือเป็นความเครียดของทางร่างกายก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมาได้ถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำเลยนะคะเอาแบบรู้ตัวก่อนนะคนไข้ที่รู้ตัวเนี่ยคนไข้ก็จะบ่นว่าหิว นะคะแล้วก็บางคนก็มีแบบบอกว่าท้องร้องเริ่มกระวนกระวายเหงื่อออกกระสับกระส่ายนะคะลักษณะเหมือนคนหิวมากๆหิวจัดๆนะคะถ้ามีอาการทางสมองก็จะเริ่มมีอาการเวียนหัวนะคะเริ่มสับสนนะมึนงงแล้วก็ถ้าเป็นมากๆก็ ชักนะคะหรือมาอาการคล้ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตก็ยังได้นะคะหรือว่าโคม่าไปเลยก็ได้หมดสติไปเลยก็ได้นะคะส่วนอาการของน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยหลายๆอย่างมันจะคล้ายกับน้ำตาลในเลือดต่ำแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคนไข้น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะหิวน้ำบ่อยนะคะแล้วก็กินน้ำบ่อย นะมีปากแห้งกินอาหารบ่อยนะคะแล้วก็ปัสสาวะบ่อย นะแต่น้ำหนักลดลงแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนไข้น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเป็นมากๆก็จะมีหายใจหอบเหนื่อยหอบลึกอย่างนั้นนะคะแล้วก็ โคม่าชักหมดสติได้ค่ะถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะก็ถ้าคนไข้ยังรู้ตัวอยู่นะก็ให้กินพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะอย่างเช่นกลูโคสสิบ สิบห้าถึงยี่สิบกรัมนะคะหรือง่ายๆว่าถ้าเป็นน้ำก็น้ำหวานเฮลบูบอยน้ำอัดลมที่แบบเป็นเป็นแบบหวานไม่ไม่ใช่แบบพวกสูตร low sugar อะไรเงี้ยที่หวานปกตินะคะหรือว่าน้ำผลไม้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีหรือมิลลิลิตรนะคะเอ่อหรือว่าจะกินเป็นแครกเกอร์ก็ได้เคี้ยวแครกเกอร์ประมาณสี่ชิ้นนะคะพวกนี้เนี่ยอาการควรจะดีขึ้นภายในห้านาทีแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยแล้วยังสงสัยน้ำตาลในเลือดต่ำอยู่สามารถให้ซ้ำได้นะคะหลังจากที่คนไข้อาการดีขึ้นแล้วเนี่ยให้กินอาหารตามปกติเพื่อเป็นการเก็บน้ำตาลนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะต้อง ไปพบแพทย์นะคะหรือไปพบแพทย์ตามนัดเนื่องจากว่าจะต้องทำการปรับยา ค่ะ ในกรณีคนไข้ที่ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะแล้วหมดสติเนี่ยไม่แนะนำให้ เอาหยอดน้ำหวานหรือใส่ลูกอมลงไปในปากนะคะให้พาไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อฉีดกลูโคสเพราะว่ามันอันตรายอาจทำให้เขาสำลัก ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ก็จะแบบกินน้ำเก่งอยู่แล้วนะคะถ้าถ้าถ้าไม่ได้เป็นรุนแรงถึงขนาดได้เรียกว่าแบบ ช็อกหมดสติอย่างนั้นไปเนี่ย พวกนี้เนี่ยโดยปกติแนะนำว่าถ้าสังเกตอาการแล้วสงสัยนะคะให้นำส่งโรงพยาบาลทันทีเนื่องจากวิธีการแก้เนี่ยมันต้องแก้ทั้งการให้สารน้ำปริมาณมากการแก้ไขเกลือแร่รวมถึงการให้อินซูลินด้วยนะคะ
ช่วง Better to Know.